สวัสดีจ้า มื้อนี้กะ พามาเบิ่งหน้างานนะจ้าสงสัยมื้อนี้เพิ่นสิ ชุบสีนะจ้า นี่เป็นช่อง ชุบสี เนี่ยจ้า คือต้องเทสีลงไปให้เต็มแล้วก็ เอาตัวเนี้ยค่ะ เอาตัวนี้ลงไปวาง เป็นสีดำด้าน เอาไปชุบจ้า จะพายางเบิ่งจักคราวนะจ้า อันนี้
ตั้นนี้ใส่ยากัน
อันนี้ติดติดซิลิโคนเสร็จหรือยังคะ
ยังครับอันนี้ยัง ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้ว
มันช่วงนี้แล้ววันเลย
แสให้เบิ่งหน้าคนเว้าเนี่ยนะ
ไม่รีบหรอก
อันนี้แล้ว อันนี้แล้วเบิดแล้วมาเนี่ย
เออแล้ววันเลย
แล้วมาแล้วจ้าพวกพวกนี้ติด เขาเอิ้นมายังติดติดซิลิโคนนี่บ่
บ่อันอันนี้ผมสีลิโคนตัวสีชุบสีเรานี่
อ่า
หน้าศาสตร์บอกว่าชุบสีลิโคนตรงนี้
โทษค่ะโทษ
ครับ
อันนี้จะเป็นล้อล้อชุบสีแม่นบ่จ้านี่ล้อชุบสี
แม่นชุบแล้วหน้าศาสตร์บอกว่าเอาของนี้มาแล้วก็ชุบสีเลย
โอเค คือตรงนี้ล้อชุบสีแล้วจ้ะ ถ้าชุบสีเสร็จก็คือเสร็จเรียบร้อยค่ะ รอติดตั้งได้เลย อันนี้
กำลังยอซิลิโคนอยู่ครับ
เขาเรียกอะไรซิลิโคนนะ
ครับผม
ยาแนวบ่หรือยัง
ประมาณยันแนวนะครับ
ยาแนวซิลิโคน อีกเยอะไหมคะ
ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะ ไม่เยอะแต่ อ๋อแสดงว่าเสร็จเยอะแล้ว ดูจำนวนค่ะ เบิ่งจำนวนรถค่ะ เพิ่นเว้าไทยนะคะ เพิ่นเป็นคนเอ่อ พี่เป็นคนอ่า เมียนมาใช่ไหมเป็นคนพม่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ่อ พี่เพิ่นเป็นคนพม่านะจ๊ะเพิ่นเว้าไทย ทำงานดีค่ะทำงานดีทุกคนทีมนี้ ในพายางไปเบิ่งอีกจ้ะ อ้าวคุณจัด สวัสดีค่ะกล้องหน่อย ทำอะไรคะดันกินค่ะ ตื่นขึ้นมาอ่ะ งานอดิเรกต้องกินก่อน อันนี้ก็คือจากที่เหล็กหลายๆทาสีแล้วเราจะ เร่งตัด นี่คือตัดจ้ะตัดแล้วก็พวกนั้นจะเป่าไฟ พี่หนุ่ย ทำอะไรคะ
เกี่ยวหัวเสาครับ
อะไรก็
เกี่ยวหัวเสา
เกี่ยหัวเสาจ้าอ๋อทดลองให้เบิ่งจากอันไหนนะ ทดลองให้เบิ่งแน่อันนี้ไอ้หนุ่ยเกี่ยหัวเสาจ้า มาจ้า ขอบคุณค่ะ คันเสียงดังจังไดก็ขอโทษด้วยนะจ้า พี่พงษ์คะ
ครับ
ทำอะไรคะวันนี้ เฮ็ดหยังมื้อนี้เฮ็ดหยัง
โอ้ ประกอบดอกครับเก็บตก
ประกอบดอกเก็บตก
งานเก็บ
หมายความว่าจังไดจ้า
ประกอบสองนาแล้วเต็มสองนาแล้วเชื่อมสองนานะ
อ๋อบ่ให้มันมีหอบ่ให้มันมีหูมันบ่
งาน
ขอบคุณค่ะย่างไปต่อแล้วค่ะ มาเบิ่งพี่นายบัดเนี่ย ไอ้นายเฮ็ดหยังคะ
แต่งเลยครับแต่งเหล็ก
แต่งเหล็กอ๋อคือว่าเป็นตาย่านซะเนาะ
แต่งเหล็กครับไปแต่ทุบสี
แต่งเหล็กไว้ใส่ชุบสี
แม่นครับแม่นเลยเกียร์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 
เจียมันบ่จ้าเจียนั่นบ่ ขอบคุณค่ะ ค่ะนี่บริเวณรอบๆนะจ้า นั่นกะไอ้พงไก่นายที่ถามเมื่อกี้นะจ้า อันนี้น้องโรดกับน้องนู กำลังตัดเหล็กอยู่จ้ากับพ่อใหญ่ หนูอย่าหันหน้ามากล้องสิแตกว่ากล้องสิแตก ตอนนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งจ้าคันเสียงดังก็ขออภัยด้วยจ้า อันนี้พี่โอเล่ อันนี้จ้านี่เป็นโตกลางของมันนะจ้านี่ อ่าเอาตัวกลางมาเสร็จก็มาเชื่อมแบบนี้จ้า มื้อนี้ มื้อนี้ชุบสีเลยบ่
อืมนักศาสตร์บอกว่าทุบสีเลย
ชุบสีเลยไออันนี้เสร็จแล้วก็ชุบสีเล่นมาจ้านี่
นักศาสตร์บอกว่า
ยาแนวซิลิโคนเสร็จก็คือชุบสีเลยจ้ะ สร้างหลายเลยจ้ะแต่ละแผนก แต่ว่าทุกคนนะคือ เชื่อมเป็นว่าทุกคนจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องแยกย้ายกันเฮ็ด แต่ละแผนกแต่ให้มันเร็วเร็วที่สุดเพราะว่า คันงานบ่เดินก็เบิกเงินมาเลยนะจ้ะ แล้วก็บ่น่าจะเกินสอง จะได้ไปติดตั้ง อยู่เอ่อกันตกอยู่ทางสะพานจ้ะเดี๋ยวจะเป็นสุดท้ายเบิ่งอีกเทื่อนึง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ